คำปี เปล่านั่นแหละดี เพราะยังไงล่ะเพราะว่าเราต้องเป็นคนคำเป็นคำบนคำพีเปล่า คำพีเปล่าเนี้ย จริงๆแล้วก็ ท่านก็คือพระอรหันต์องค์หนึ่งนะ หลังจากที่ได้สติเกิดปัญญา ว่าสิ่งที่ซ่อนไปนั้นนะยังไม่ยังไม่ได้สาระที่เป็นแก่นสารอย่างแท้จริง เมื่อได้ฟังอย่างนี้แล้ว จงเป็นคนคัมภีร์เปล่าเถอะให้มันรู้ก่อนเถอะ <laughs> อย่างไรก็ให้รู้ไว้ก่อนเถอะเขาจะได้มีหลักไงล่ะรู้ เมื่อรู้มันมีหลักเวลาพูดอะไรมันก็จะมีสาระมีแก่นสาร แต่นี้หลักก็ไม่ได้ ก็เวลานั้นๆเนี่ย เมื่อปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยหลักมันก็ต้องมีพระพุทธองค์ที่พระพุทธองค์ได้ส่งแตกฉาน ส่งเผยแผ่ธรรมนะพระองค์รู้ถึงสิบแปดศาสตร์ด้วยกันนะไม่ว่าศาสตร์ไหนก็ตามนะพระองค์รู้หมดแหละนะ เชี่ยวชาญทุกศาสตร์นะแล้วก็เมื่อ จะใช้ภาษาศาสตร์พระองค์ก็ใช้เปลี่ยนคำประยุกต์คำให้สอดคล้องและทันสมัยอยู่เสมอนะ หรือแม้แต่หลัก ในการบริหารในการปกครองพระองค์ก็ใช้ ทั้งหมดแหละไม่ว่าจะเป็นจักรวรรดิสูตรอะไรก็ตามเนี่ยพระองค์รู้หลักและพระองค์ก็นำมาเผยแผ่ ดังนั้นเนี่ยธรรมะที่ ที่เขาบอกว่าศึกษาแล้วนะมันสามารถจะนำมาปฏิบัติได้ โดยเฉพาะหลักแห่งการปฏิบัติเนี่ยสติปัฏฐานสี่นะท่านจริงๆเฮ้อว่า เราปฏิบัติตามแนวสติปัฏฐานสี่ซึ่งเป็นทางเดียวเท่านั้นแหละที่จะทำให้หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสได้ถามจริงๆว่าพระสูตรสูตรเนี้ย ตามคำสอนทางพระพุทธศาสนาจริงๆแล้วนะมีตั้งสามสิบ สามสิบหนากว่านะ จำไม่ผิดสามสิบแปดหนาหรือไงเนี่ย ฉะนั้นถามจริงๆว่าหลักตรงเนี้ย ได้กันหรือยัง เออฉะนั้นเนี่ยเราจะทำอะไรมันก็ต้องมีหลักเหมือนกันนะ เอ่อจะเอ่อปฏิบัติโดยไม่รู้หลักเลยก็ไม่ได้อย่างน้อยก็คือ อายตนะที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้นั่นแหละนั่นคือหลัก อายตนะเนี่ยหรือว่าขันธ์หาเนี่ยมันอยู่ในนั้นแหละอยู่ใน เอ่อธรรมานุปัสสนานั่นแหละ แต่ก็เราก็รู้แบบ ดูแบบอะไรล่ะ เขาเรียกว่าเป็น เป็นท่อนๆยังไม่บูรณาการใครจะใช้ตรงไหนก็เอาสิ่งตรงนั้นแล้วไปใช้ ความจริงเอกาเอกายโนมัคโคเนี่ยมันคือเส้นทางเดียวเลยนะ มันมีอันเดียวเท่านั้นแหละจับจุดไหนก็กระเทือนถึงจุดนั้นเลย เอ่อดังนั้นเนี่ยเมื่อเราจะใช้เส้นทางกันเนี้ยเราจะจับอะไร แต่จับตรงไหนเนี่ยไอ้สามอย่างก็ต้องเขาเรียกว่าเนื่องถึงกันนะมันไม่ได้แยก เพราะว่าคำสอนทางพระพุทธศาสนานะเป็นบูรณาการเป็นธรรมะสมังคี ธรรมะสมังคีก็รวบรวมด้วยองค์ธรรมนะนะ ดังนั้นเมื่อรวบรวมด้วยองค์ธรรมเมื่อพร้อมเพรียงด้วยองค์ธรรมแล้วจะปฏิบัติตรงไหนก็จะสื่อถึงการเหมือนกับน้ำ เอ่อโคดบ่อน้ำแล้วเจอตาน้ำตาน้ำก็จะไล่ทุกทิศทุกทางมาถึงกัน ได้น้ำได้ดื่มน้ำได้ ดังนั้นคนเหล่าท่านทั้งหลายเมื่อจะศึกษาอะไรแล้วปริยัติกับ ปฏิบัติเนี้ยต้องคู่กัน ปริยัติก็ต้อง ต้องได้นะเพราะว่าพระสัทธรรมสามนะพระพุทธองค์ก็ตรัสไว้ หน้าปริยัติปฏิบัติแล้วก็จึงเกิดปฏิเวท เมื่อปริยัติปฏิบัติเอ่อเขาเรียกว่าลงการส้มการปฏิเวทก็เป็นอันว่างได้ดังนั้นเมื่อเรามาเรียนรู้กายมาเรียนรู้ใจ มาเรียนรู้เอ่อเกี่ยวกับสติปัฏฐานสี่กายความรู้สึกเอ่อความคิดและเอ่อสิ่งที่เป็นความนึกคิดต่างๆหรือว่าธรรมอารมณ์นะ ต่างๆที่มันอยู่ในใจเนี่ยเมื่อเราศึกษาแล้วแล้วก็โอปนยิโกน้อมเข้ามาปฏิบัติเราก็จะรู้แจ้งเห็นจริงได้ เอ่อเมื่อเรามีหลักและก็รู้แจ้งเห็นจริงเนี่ยเราก็สามารถที่จะถ่ายทอดธรรม อย่างเขาเรียกว่าเป็นตาน้ำที่เชื่อมโยงกันได้ ดังนั้นการที่คนเราจะเชื่อมโยงตาน้ำให้ถึงกันได้นั้น จะต้อง เรียกว่าเรียนปริยัติปริยัติก็ ก็ก็ไม่ทอดทิ้งนะปฏิบัติก็ไม่ดูเบานะ ก็คือปริยัติไม่ทอดทิ้งปฏิบัติไม่ดูเบาก็คือทุกครั้งนะไม่ว่าเราจะอยู่อิริยาบถไหนการปฏิบัติเนี้ยก็คือปฏิบัติทุกเวลาไม่ใช่เป็นคอร์สนะ เกิดแต่ละวันเนี่ยก็คือมีสติเป็นเครื่องระลึกมีญาณเป็นเครื่องรู้ได้ตลอดเวลาเลยเพราะว่า ในมหาสติปัฏฐานจริงๆแล้วอนุอนุปัสสนาเนี่ยตามเห็น หรือว่าเห็นเนืองๆฉะนั้นคำว่าเมื่อจะปฏิบัติอะไรนะมันต้องเห็นเนืองๆไม่ใช่ว่าเจ็ดวันไปเข้าคอจึงเห็นมันไม่ใช่อย่างนั้น เออก็คือปฏิบัติอยู่ที่ไหนก็ตามนะอยู่ทุกอิริยาบถนั่นแหละคือมีสติทุกลมหายใจเขาออกนี่แหละไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนน่านั้นแหละคือการปฏิบัติแล้วก็คือปฏิบัติคือคือรู้ ทอดความคือรู้กะเห็นต้องตัวนี้แหละนะ เอ่อเพราะว่าการปฏิบัติเนี้ยสุดท้ายแล้วก็มีญาณะกับทัศนะเนี่ยรู้กับเห็นนั่นแหละ รู้และเห็นกันแล้วพอรู้แล้วก็ปล่อยนะพอรู้แล้วก็ละรู้แล้วก็วาง มันขึ้นมารู้แล้วมันก็ปล่อยมันก็ละมันก็วางต่อหน้าต่อตานั่นแหละดังนั้นเมื่อเราเข้าใจว่าปฏิบัติเห็น เห็นเนืองเนืองเห็นบ่อยๆตัวเนี้ยก็คือรู้เห็นเท่านั้นแหละปัจนี้คือปฏิบัติฉะนั้นตีความหมายให้ถูกนะคือธรรมะปฏิบัติก็คือรู้เห็นกายและใจนี่แหละไม่มีอะไรเลยและก็รู้แล้วก็ละรู้แล้วก็ปล่อยรู้แล้วก็วาง มันไม่มีอะไรหรอก เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เนี้ยมันเป็นธรรมชาติมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราทุกสิ่งมันเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน นี่แหละคือธรรมะปฏิบัติธรรมะก็คืออย่างนี้แหละคือรู้และเห็น <laughs> สภาวะการที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความคิดไม่ว่าจะเป็นนึกไม่ว่าจะเป็นอารมณ์หรือว่าแม้แต่อาการรับรู้ ก็ไม่มีเราที่จะไปรู้สุดท้ายแล้วก็รู้ละรู้ปล่อยรู้วางทั้งสิ้นแหละ